เออ อันนี้มันสิสุกพอดีงามเลยค่ะ
สวยงามขนาดเลย
หอมพร้อม
อ๋อหอมขนาดเนาะครับเนาะ
มันนึ่งถ่านมันหอมจ้ะ
ถ้านึ่งแก๊สเดี๋ยวมันบ่หอมซ้ำนึ่งทานหน่อไม้ดองนี่ขายจักบาทครับ
ขวดละสิบบาทครับ ขายส่งก็สิบสองขวดร้อยครับ
สิบบาท
ครับ
ป้าคือถูกใช่ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอีหลีครับสิบบาทบรรจุขวดให้เรียบร้อย อันนี้แกะไปนึ่ง แม่นบ่พี่ต้อย อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการซับหน่อไม้นะครับ อันนี้ซับไปดองเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือผลผลิตที่เราตัดแต่ละมื้อนะครับ จักโลแล้วครับ ไอ้ต่อย
นี่ครับประมาณสองร้อยกว่าโลแล้วนี่
สองร้อยกว่าโลยังตัดอีกบ่นี่
ยังครับ
อันนี้คือเราสิเอาไปแปรรูปเนาะ
ครับ
ก็มีหน่อไม้ หน่อไม้นึ่ง หน่อไม้ดอง หน่อไม้เผานะมื้อนี้ผมก็อยู่ที่บ้านวังสิมนะครับ บ้านวังสิม ตำบลปะปาก อำเภอปะปาก จังหวัดนครพนมนะครับ มื้อนี้สิพามาพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่งวิธีการแปรรูปหน่อไม้นะครับ อันนี้พี่ต่อยเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังครับพี่ต่อย
กำลังในขั้นตอนซ่อมอยู่ครับ
ซ่อม ซ่อมหน่อไม้
ครับคือซ่อมเอาข้อที่มันอ่อนครับ
อืม ซ่อมเอาข้อที่มันอ่อน
ครับ แล้วส่วนที่เหลือก็คือเอาไว้แกะแล้วก็สิเอาไปนึ่งครับ
อืม คัดแยก คัดแยก กำลังคัดแยกนะครับ ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยังแน่ อันนี้คือสิเอาไปเฮ็ดหยังครับนี่
เฮ็ดหน่อไม้ดองครับ
หน่อไม้ดอง
นี่แหละครับที่ออกมาเป็นขวดนี่นะครับ
อืม นี่นะครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้ดอง พอเฮ็ดออกมาแล้วสิเป็นขวดลักษณะนี้นะครับสิเอามาบรรจุขวดแนวนี้นะครับ เป็นหยังเฮาคือเอาเป็นข้อแนวนี้ครับ
เพราะว่าเป็นข้อนี่เรามันสิเฮ็ดง่ายครับ
อ๋อ ส่วนที่เหลือจากเห็ดหน่อไม้หนึ่งนำเนาะ
ครับ
จะเป็นที่เพิ่นแต่งไว้สำหรับเห็ดหน่อไม้หนึ่ง อันนี้จะอ่อนทั้งหมดบ่พี่ต่อย
ครับ
กินได้ทั้งหน่อเลยแม่นบ่
ครับ
โอ้ นี่นะครับ อันนี้คือลักษณะเพิ่นสิเอาไปหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือ
ที่แกะออกมาแล้ว
แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้กล่องหน่อไม้ตัดมาเมื่อเช้านี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ประมาณจักโลครับอยู่นี่
ประมาณสามร้อยนะครับ สามร้อยโลครับ
ก็เฮ็ดมื้อละสามร้อยโลประมาณนี้บ่ครับ
ประมาณนี้ครับ
ก็เฮ็ดทั้งหน่อไม้ดองแล้วก็หน่อไม้
อืม
นึ่ง
นึ่งอัดสูญญากาศ
หน่อไม้ดองนี่ขายจักบาทครับ
ขวดละสิบบาทครับ ขายส่งก็สิบสองขวดร้อยครับ
สิบบาท
ครับ
ป้าคือถูกใช่ครับ
ครับ คุ้มค่าครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาอีหลีครับสิบบาทบรรจุขวดให้เรียบร้อย เก็บได้เหิงอยู่บ่ครับนี่
สองปีสามปีก็อยู่ได้ครับ
สองปีก็ได้บ่ครับ
ครับ
หามันบ่ส้มขึ้นบ่
บ่ครับ รสชาติคงเดิมครับ
โอ้ ปลอดภัยสะอาดไร้สารกันบูด เฮาบ่ได้ใส่สารเลยเนาะ
บ่ครับ
ดองแบบธรรมชาติเฮานี่เนาะ
แบบธรรมชาติเราครับ
โอ้ เดี๋ยววิธีการดองสิถามแบบคร่าวๆนะครับมื้อนี้กับ
ครับ
อันนี้คือเฮาหลังจากเฮาที่เฮาซับแล้วเฮาจะไปเฮ็ดเฮ็ดแนวใดครับหน่อไม้ดอง
ครับแล้วก็เอาไปลงแช่น้ำเกลือก่อนครับ แช่
แช่น้ำเกลือ
ครับ ประมาณสอง สอง สองคืนครับ สองวัน
สองมื้อ
ครับ แล้วก็สิเอาขึ้นมาคั้นใหม่ครับ
คือน้ำแรกอะล้างทิ่มแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ ล้างน้ำเกลือแช่ไว้สองคืน
ครับ
แล้วก็เอามาสะลาวน้ำเกลือใหม่อีกเทื่อนึง
ครับ ซาวเกลือใหม่แล้วก็จั่งเอามาบรรจุขวด
โอ้
สามสี่มื้อก็คือเป็นแล้วครับ คือใช้ได้เลย
คือสามสี่มื้อคือสามารถกินได้
ครับ
ผมก็ลองเอาไปชิมเลยนะครับ อ่า เป็นเก็บไว้เป็นปีแล้วครับ แต่รสชาติเขาสิบ่ส้มแฮง ก็คือพอดีกินเลย แทบสิบ่ได้ล้างน้ำก็กินได้เนาะ
ครับ รสชาติมันสิพอดีครับ
อืม บางเทื่อถ้าเฮ็ดเองนี่มันส้มแฮงโพด <laughs> กินแทบบ่ได้
ครับ
เออ เพิ่นมีเคล็ดลับหยังอยู่บ่เนาะ หรือว่าเฮ็ดคือกันกับเฮานี่
ก็มีเคล็ดลับก็เล็กๆน้อยๆนะครับ
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
ครับ แค่ว่าเราเฮ็ดแล้วเราปิดบ่ให้มันฟิวมันก็อยู่ได้เหิงครับ
อ๋อ เคล็ดลับคือ เคล็ดลับคือ
ฝาปิดต้องสนิทครับ
ต้องมีฝาปิดสนิทนะครับ บ่ให้อากาศเข้านะครับ โอ้ เคล็ดลับง่ายๆนะครับ ไผอยากไปเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดได้เนาะครับ เพิ่นบ่ได้หวงวิชานะครับ เฮ็ดไว้กินเองเนาะ
ครับ
อ่า เฮาส่งต่างจังหวัดอยู่บ่ครับ
ส่งคือกันครับ
ส่งอยู่แม่นบ่ครับ
ครับ
ก็ไผอยากกินก็สั่งทางไอ้เบอร์โทรได้นะครับสั่งทางไลน์ได้นะครับ
ตั้งเบอร์โทรได้
เดี๋ยวสิลงไว้
ไลน์
ก็ค่าส่งต่างหากเนาะครับเนาะ
ครับ
ค่าส่งก็บ่แพงนะครับเนาะ เก็บปลายทางอยู่บ่
เก็บปลายทางก็ได้
อ๋อ มีเก็บปลายทางก็ได้ ไผสิโอนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะครับเนาะ
ครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศ
ไม้ดองนี่เฮ็ดไว้จักขวดแต่ละปี
แต่ละปีก็เป็นเกือบ เกือบหมื่นครับ ลางปีก็หมื่นกว่าขวด
หมื่นกว่าขวด
ครับ
โอ้ หมื่นกว่าขวดก็แสนกว่าบาทนะครับเนาะ คิดง่ายๆ ขวดละสิบบาทก็แสนกว่าบาท หน่อไม้นึ่งอีกเด้
หน่อไม้นึ่งนี่ก็ประมาณสี่ตันครับไปแต่ละปี
สี่ตัน
ครับ
โอ้ สี่ตัน สี่พันกิโล หน่อไม้นึ่งเฮาขายกิโลละสามสิบห้าบาท
กิโลละสามสิบห้าบาท
โอ้ สี่พันคูณสามสิบห้า ลองคูณเบิ่งเด้อครับเด้อ <laughs> บ่แม่นน้อยเด้อครับนี่ เอ่อ นอกจากหน่อไม้นึ่งแล้วก็ยังมีหน่อไม้อย่างอื่นอีกเนาะที่เฮาเฮ็ด
ครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการแกะหน่อไม้นะครับ อันนี้แกะไปนึ่ง แม่นบ่พี่ต้อย
เอาไปนึ่ง
นึ่งอัดสุญญากาศ
ครับ
อ๋อ อวบๆเลยนะครับ มีแบบ
แม่ผมบ่อยู่มื้อนี้ค่ะ
แต่อันอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับนี่
นั่นทุก
หน่ออวบๆอ่อนๆ
อวบๆอ่อนๆเลย
ถ้าเป็นหน่อไม้สดหน่อนี้ขายหน่อใดครับ
ถ้าเราขายปลีกธรรมดาก็ขายอยู่โลละยี่สิบบาทสามโลห้าสิบครับ
โลละสามบาท
ครับ
สามกิโลห้าสิบบาทนะครับ
ครับถึกๆครับ
โอ้ราคา
แต่ถ้าจะเอาไปอัดไปยังนี่เอาลายเป็นร้อยโลขึ้นไปนี่ให้โลละสิบบาทเลยครับ
ถ้าร้อยโลขึ้นไปสิบบาท
ครับ
โอ้คุ้มครับ
เอาจักตัน
บ่ต้องปลูกหญ้าก็ได้นะครับมาเอาของพี่ต่อยก็ได้ครับโลละสิบบาทคือเหลือกำไรแน่นอน
ครับ
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่เหลือกำไรแน่นอน
ครับโลละสิบบาทนี่คือเราซ่อมมาให้จังซี่เลยครับ
ซ่อมแบบแบบนี้เลยเป็นบ่โลละสิบบาทฮะ
ครับ
โอ้ร้อยโลขึ้นไปนะครับระยะอ่าพื้นที่ใกล้เคียงนะครับใกล้ๆเราไปส่งได้เนาะ
ครับเขตจากแถวจังหวัดเฮานี่
เขต
ได้สามสี่ร้อยโลก็ได้ครับ
สามสี่ร้อยโลได้เนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าใครต้องการก็สั่งพี่เพิ่นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการซับหน่อไม้นะครับอันนี้ซับไปดองเนาะ
แม่น
อ๋ออันนี้เป็นท่อนเป็นท่อนอันนี้คือซับไปดองนะครับมันมันแช่น้ำเกลือสองคืนนะครับแล้วจังมาล้างน้ำอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็คั่นใหม่อีกเทื่อหนึ่งคั่นใหม่เสร็จกับบรรจุขวด
ปิดสนิท
ปิดฝาให้สนิทบ่ให้อากาศเข้านะครับแล้วก็สามารถเก็บได้เป็นสองปีรสชาติยังคงเดิมนะครับบ่ได้ใส่สารกันบูดนะครับนี่นะครับอันนี้หลังจากแกะแล้วล้างแล้วนะครับก็จะเอามา
เอามาเรียงใส่หม้อ
เรียงใส่หม้อแบบนี้บอกครับพี่จอย
ครับ
เอาคือเรียงตั้งๆแล้วนี่สิครับ
เรียงมันสิสุกเสมอกว่าเอานอนถ้านอนแล้วขึ้นลงมาจากพื้นน่ะมันสิทึบโพด
อ๋อแบบแบบนี้เราหนึ่งไว้จักชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงครับ
ห้าชั่วโมงโดยประมาณนะครับ
หนึ่งทาน
ใส่ถ่านอย่างเดียวบ่ครับ
ทานอย่างเดียว
นี่นะครับอันนี้ถ่านห้าชั่วโมงเลยบ่ครับป้าตั้งแต่เช้าได้นี่เนาะ
จ้า แมนอะไร
จากลงหม้อคือห้าชั่วโมงนะครับถ่านนี่เขาเติมจากเทือครับ
ถ่านที่แรกเขาจะเติมเต็มเตาคือสองเทื่อ
สองเทือ
นอกนั้นเขาก็ใส่ทีละเล็กละหน่อยไปเรื่อยๆให้มัน
อืม
อันนั้นไปเรื่อยๆฮะนะให้ให้มันหอมเนาะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเบิ่งนะครับอันนี้คือสุกแล้วมันบ่ครับ
จ้า
อันนี้คือสุกเรียบร้อยนะครับ
ถึงห้าชั่วโมงแล้วอันนี้นะเปิด
พร้อมแพ็คนะครับโอ
อ่า
้
อันนี้มันสิสุกพอดีงามเลยค่ะหอมพร้อม
สวยงามขนาดเลย อ๋อหอมขนาดเนาะครับเนาะ
มันหนึ่งถ่านมันหอมจ้ะ
ถ้าหนึ่งแก๊สเดี๋ยวมันบ่หอมซ้ำหนึ่งทานบ่
หนึ่งแก๊สนะความร้อนมันจังไดล่ะมันเปลืองเงินพร้อมแล้ว
เปลืองเปลืองเงินค่าแก๊สพร้อมเพราะว่าหาชั่วโมงพุ่นเนาะเฮาหนึ่ง
แม่นค่ะ จะ
อันนี้คือให้แบบซุกเต็มที่เลยพร้อมกินเลยแม่นบ่ครับ
สุกเต็มที่พร้อมกิน
เข้าไปเฮ็ดหยังกินนะครับนี่
เอาไปแกงบ้านเฮาเนาะแกงลาวก็ได้เอาไปพัดเอาไป เฮ็ดหยังได้เบิดเลยจ้ะซุป
อัน
ก็ได้
อันนี้มันหายขมหรือยังครับเฮาหนึ่งหาชั่วโมงนี่
ก็ยังบ่หายปานใดค่ะเพราะว่า
เฮาต้องไปต้มอีกเทื่อนึง
แม่นจ้ะต้องไปต้มอีกเทื่อนึง
อ๋อโอ้ยสวยงามมากเลยครับเบิ่งนะครับเพื่อนๆมีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะ
งามเด้อค่ะเป็นตะกินเด้อค่ะเอาหอมอะไรนะอ่อนค่ะเอาแต่อันอ่อนๆเด้อค่ะ
ตัวนี้คือเขาเอิ้นไผ่เลี้ยงเนาะ
ค่ะไผ่เลี้ยง
ไผ่เลี้ยงแต่ผมลองชิมแล้วมันรู้สึกว่ามันมีความหวานนะครับ มันจะมีความหวาน
ถ้าถ้าผู้ใดเพิ่นมัก ขมติดน้อยๆก็คือสิพอดี
อ๋อ
พอดีแกงได้เลยค่ะ
อันนี้คือแกงได้เลยบ่ต้องต้ม
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าหมักแบบขมจักหน่อยนะครับเนาะ
จ้ะเพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้วอันนี้
แต่ก็คือถ้าเราจะกินแบบบ่ขมเลยเราก็ต้องไปต้มก่อนน้ำหนึ่งเนาะ
แม่นต้มแป๊บเดียว จ้ะต้มน้ำหนึ่ง
มาเบิ่งครับอันนี้คือวิธีการ อ่าหนึ่งหน่อไม้นะครับหลังจากหนึ่งห้าชั่วโมงแล้วเราก็จะมาแพ็คถุงแม่นบ่ครับ
แพ็คถุงค่ะแต่เฮาเฮาเฮาก็บ่ได้ใส่ถุงแบบ อันนั้นดอกค่ะใส่ถุงธรรมดาอยู่ถุงร้อนธรรมดา
เราใช้ถุงธรรมดาเนาะถุงร้อนธรรมดา
จ้ะ
แพ็คถุงละจักโลครับ
ถุงละกิโลค่ะ
ถุงละหนึ่งกิโลเนาะ
หนึ่งเป็นกายแล้วก็
โอ้เป็นตะกินขนาดพุ่น
อร่อยเลยนะคะหวานเนื้อหน่อไม้นี่จะหวานตัดสดๆมาเห็ดเลยค่ะ
อันนี้เขาก็มีการชั่งกิโลนะครับหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
แพ็คคือแพ็คฮ้อนๆแบบนี้เลยบ่ครับ
แม่นจะแฟกแฮกฮ้อนๆเลย
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องซีนเนาะ
ค่ะ
เอาให้อันนี้
กดลง
อ๋อ มันมีดูดอากาศ
ค่ะ
อ๋อเขาเอิ้นว่าแพ็คสูญญากาศเนาะ
ก็อัน กดได้นะกดอีกแค่นึงมันสิซีน
โอ้อากาศอากาศจากถุงมันก็จะเหี่ยไปเลยเนาะ
ค่ะดีค่ะ
โอ้ แบบนี้นะครับ
จ้ะ
ลักษณะจะออกมาแบบนี้นะครับคืออากาศมัน บ่มีแล้วเนาะครับเนาะ
ค่ะเฮาไล่อากาศออกค่ะ
การเก็บรักษาก็สิได้ เหิงกว่าแพ็คปกติแม่นบ่ครับ
แม่นเฮาต้องเอามันบ่มีอากาศข้างในแล้วมันก็สินานเสียนะ
อืม มันก็บ่ค่อยเสีย
ค่ะเก็บไว้ได้นานจ้ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
รสชาติยังคงเดิมค่ะเออ
อืมเอาไว้เป็นปีก็ได้บ่ครับ
ได้ค่ะ
เก็บเป็นปีก็ได้เนาะ
ได้
โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้เป็นตากินอีหลี หม้อนึ่งนี่เฮ็ดเองบ่ครับหรือแนวใดหรือซื้อมา
เฮ็ดเองจ้ะซื้อซื้อแต่กะละมังมาแล้วก็มาเจาะเองค่ะ
อ๋อเฮาซื้อกะละมังมาแล้วเฮาก็มามาเจาะรูเนาะ
จ้ะ
เฮามาประยุกต์ใช้เนาะ
จ้ะ เพราะว่า เขาก็เฮ็ดเป็นตัวหม้อเนาะ
ครับ
ก็เป็นตัวซื้อ
มีตัวหม้อ
ตัวนึ่ง
แล้วก็มีตัวนึ่งก็ต่างหากบ่
แม่น
ตัวนึ่งเฮาบ่ได้เจาะรูเนาะ
อันนี้ตัวหม้อใส่น้ำนี่ตัวนี้ก็มาเจาะรูตัวนี้เป็นใส่หน่อไม้
เออ ตัว ตัวใส่น้ำต่างหากแล้วก็ฝาปิดต่างหากนะครับเนาะ
แล้วก็ ฝาปิดก็เอากะละมังคือเก่าค่ะปิดเลย
กะละมังคือเก่า โอ้
ได้หลายค่ะมันใหญ่
เกษตรกรแบบประยุกต์นะครับ <laughs> ถ้าสิใช้ใช้ซึ่งธรรมดามันมันนึ่งได้บ่หลายเนาะ
มันบ่สุดหน่อไม้ค่ะเราตั้งหน่อไม้บ่ได้
กับหน่อไม้ อ๋อ หน่อไม้เราบ่สุดหน่อไม้
เอาแนวตั้งบ่ได้นะจ๊ะ
ครับครับครับ
ได้ก็ต้องเฮ็ดหน่อไม้สั้นๆนั่นนะคะ
อืม
ตั้งได้อยู่แต่ก็ต้องเฮ็ดหน่อสั้นๆกว่านี้มันก็เสียหน่อไม้เฮาเนาะ
อืมครับครับ
หน่อไม้เฮาผัดอ่อนนะเฮาบ่อยากตัดไป บ่อยากตัดออก เอามันเบิดเลย
หม้อเดียวยังบ่หมดเด้อครับนี่เด้อ หลายเติบเด้อครับนี่ นี่นะครับ อันนี้ยังบ่ครึ่งหม้อนะครับนี่ ได้ประมาณเกือบสิบแล้วครับ เป็นสิบแล้วครับนี่
โอ้ย
หน่อไม้นึ่งนะครับ หน่อไม้นึ่ง อัดสูญญากาศนะครับ แพ็คละหนึ่งกิโล กิโลละสามสิบห้าบาท ถูกแบบสุดๆนะครับ ถูกแบบคุ้มๆเลยนะครับ อ่อนทุกหน่อนะครับ อ่อนทุกหน่อรับประกันความอ่อน
บ่ได้ถิ่มเลยนะคะ
ยังฮ้อนๆอยู่นะครับ หากระแพ็คใหม่สดๆเลย ถ้าจนเย็นพ้นบ่ครับจึงเก็บ
เก็บเลยแล้วจ้ะ ถ้าแล้วก็คือซ้อนถุงก็เอาไปห่อยเลยนะ
อ๋อ เฮ็ดแล้วแล้วก็ สามารถเก็บไว้เลยเนาะ เอาไปห้อยไว้เลยเนาะ
จ้ะ ห่อยเลยแล้ว
เฮ็ดคานห้อยไว้ เก็บได้เป็นปีสองปี